นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมา เอ็กซ์ไซส์มาเตรียมพร้อมก่อนที่จะเรียนโดยการร้องเพลงอย่างสนุกสนานนะคะ อ่าพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ออกมาจากเก้าอี้ค่ะ อย่าเพิ่งจับคู่ยืนอยู่เก้าอี้หันหน้าเข้าหากันก่อน เราจะเอาเพลงอะไรเอ่ยเพลงปรบมืออ่ะหนึ่งสองสาม
มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่
ตบแล้วสลับกันไป ตบแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ เอาเร็วๆขึ้นอ่ะสักสามครั้งอ่ะหนึ่งสองสาม
มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ ตบแล้วสลับกันไป ตบแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ
มือ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่
มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ ตบแล้วสลับกันไป ตบแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ
ไปไปมือมือ
ตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ ตบแล้วสลับกันไป ตบแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ
เอาจับคู่ทีนี้จับคู่
มือมือมือ
เริ่มเลยหันหน้าเข้าหากัน หนึ่งสอง
ตบมือตบมือตบไหล่ ตบมือตบ
ตบมือตบไหล่ ตบแล้วสลับกันไป ตบแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือเอาเร็วๆทำมาเร็วๆทีหนึ่งสองสาม
มือ ตบมือตบมือตบไหล่ ตบแล้วสลับกันไป ตบแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ
มือมือมือตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่
ตบแล้วสลับกัน
ไปตบแล้วสลับกันไปตบตะตบไหลตบมือตบมืออ้าวเป็นไงคะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อ่าพร้อมที่จะเรียนหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าเชิญนั่งเลยค่ะเข้าที่
ขอ บคุณค่ะคุณครู